สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์กันเหมือนเดิมนะครับผมทุกๆเช้าวันจันทร์ผมก็จะเสียงแหบแบบนี้นะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนดูบอลด้วยนะครับ แพ็คใหม่นะครับ Box Doll นะครับผมก็ตามคาดนะครับยังเป็น Box Doll ที่เป็นBase Player อยู่เหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าก็จะมีแพ็คแบบนี้ไปยาวๆนะครับกว่าจะมีแพ็คตำนานที่ใช้เหรียญเปิดเนี่ยคงอีกพักใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่านี่เป็นช่วงต้นๆของเกมนะครับส่วนแพ็ค Featured Players เราทราบกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับก็มีแพ็คของเชลซีนะครับกับสเปอร์มานะครับเชลซีนะครับนำทัพมาโดยกองเต้นะครับจอจินโยนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูที่สุดเหนียวนะตอนนี้ครับเกป้า <laughs> ไม่ใช่ครับ ทำไมแมนดี้ไม่ติดสักทีเนาะแวร์เนอร์ฮะก็ยังน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับผม เบนชิเวลครับ แล้วก็ไคฮาแวตนะครับ น่าสนใจทุกตัวนะเชลซีต้องบอกเลยนะครับน่าสนใจทุกตัวเลยนะครับแทมมี่ครับ แล้วก็เคิร์ตซูมาฮะ น่าสนใจทุกตัวเลยนะทุกตัวเลยนะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยเนาะเราก็น่าสนใจทุกตัว <laughs> แต่ว่าก็จริงๆนะ สเปอร์ครับแฮร์รี่เคนก็มาอีกแล้วครับ ยูโกโยริสครับ ซอนฮูมินแต่ว่าแพ็คนี้ผมอยากได้ซอนฮูมินมากฮะ มาครับโปเบลก็ยังมาเหมือนเดิมครับใครที่พลาดโปเบลในแพ็คก่อนๆนะครับ อันเดเวเลลครับ โดมเบเล่ครับ ดูเฮอร์ตี้ครับแล้วก็ เป็นบอลทองคนเดียวในรอบนี้นะครับเลกิลอนนะครับ มา โอ้โหจริงๆอยากได้ทุกตัวเลยนะโดยเฉพาะเชลซีเนี่ยอยากได้ทุกคนเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าใครก็ได้แต่ไม่ใช่เกป้า <laughs> ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เกป้า มา ไปครับครั้งแรก ขอกองเต้ก่อนเลยครับ ไอดีนี้ยังไม่มีกองเต้นะฮะ มาจัดมา กองเต้ box box มาโอเคใช่ไหมใช่ไหม มันต้องใช่สิเบอร์7โอเคสตั๊ดขาวแบบเนี้ยคุ้นๆมาครับสวยงาม โอเค ได้มา1แล้วครับเป้าหมายของเรา แต่ผมจะเปิดแบบสลับนะเผื่อเชลซีเสร็จก็จะไปเปิดสเปอร์นะครับ ทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆมา สอนมาสอนมา มาเลยมาเลย แฮร์รี่เคนมีหรือยังผมจำไม่ได้ด้วยไอ้นี้ ฮึบ ฮึบสอนหรือเปล่าโอ้โหพูดถึงแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนก็มา จะจำไม่ได้ว่ามีหรือยังอ่ะเพราะผมเคยเปิดได้บ่อยมากเลยในแพ็คก่อนเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะว่ามีหรือยังไงกลัวซ้ำจังเลย กลับมาที่เชลซีครับ เชลซี แทมมี่ก็ได้แทมมี่อ่ะแทมมี่แทมมี่ยังไม่มีแน่นอนครับแทมมี่ผมยังไม่มีแน่นอน มา แทมมี่อ้าวค้าง แทมมี่แทมมี่แทมมี่แทมมารีนธนสุการไม่ใช่ แทมมี่อับราฮัม มา อับราฮัมผิวสีเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะใช่อ่ะไม่ใช่สตั๊ดขาวด้วยนั่นไงเบอร์9โอเค โอเค เยี่ยมเลย โอ้โหแพ็คเชลซีนี่แบบ สั่งได้เลยเนี่ยกองเต้ก็กองเต้ครับแทมมี่ก็แทมมี่ฮะ มาที่สเปอร์ครับสเปอร์นี้ ต้องซอนก่อนนะซอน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 มาซอนมา แม่กำลังแบบ ฟอร์มฮอตเลยตอนนี้ อยากได้มากๆมา ฮึบไม่เอาเดเกลอนนะไม่เอาบอลทองนะ มาซอน เบอร์2ครับแบ็คขวา ดูฮาตี้ แพ็คเชลซีนี่ได้ดั่งใจแพ็คสเปอร์นี่ไม่ได้ดั่งใจอะ <laughs> เพราะว่าเฮลิเคนเหมือนจะมีแล้วด้วยนะครับในแพ็คก่อนหน้านี้ ครั้งสุดท้ายของเชลซีครับ เชลซี มาหน่อยเวเนอร์จะได้คู่กับ แทมมี่ไปเลยหรือว่าเป็นชิเวลก็ได้ จริงๆเชลซีผม ไม่ติดใจใครเลยนะได้หมดเลยนะแต่ขอแค่อย่าซ้ำอ่ะ ขอแค่อย่าเป็นกองเต้กับแทมมี่ก็พอมาผิวสี นั่นไง ว่าอะไรไงผิวสีเบอร์9ผิวสีก็ต้องลุ้นเคิร์ตซูม่าเลยนะกองเต้กับแทมมี่ไปแล้วแต่ ดันมาซ้ำอีกครับแทมมี่ โอ้มาซ้ำแล้วครับ1คน แทมมี่แอบราฮัม มาครับ คนสุดท้ายของวันนี้ อย่าเป็นบอลทองบอครับซอนฮุนมินซอนฮุนมิน โอ้วันนี้ใจหัวใจมา หัวใจอยู่ที่ซอนฮุนมินคนเดียวเลยวันนี้ ทั้งใจให้นายคนเดียวเลยครับวันนี้มาให้หน่อยครับครั้งสุดท้ายแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเบอร์4อันโดเวเลล โธ่ ไม่ได้ซอนครับวันนี้ โธ่เอ้ย ครับท่านผู้ชมเปิดได้ใครบ้างครับผมได้ นักเตะที่ต้องการหรือเปล่าครับได้ซ้ำหรือเปล่าซ้ำหมายถึงไม่ได้ซ้ำในแพ็คนี้ด้วยนะซ้ำหมายถึงเป็น featured player ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับนั่นคือซ้ำหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ